สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ ดูดวงกับเมเม่นะ วันนี้เมย์มาดูดวง คนรอรักเก่านะคะ ก็คือคนที่เลิกลากับคนรักไปแล้ว อาจจะเลิกกันสักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าอาจจะเพิ่งเลิกกันก็ได้นะ แล้วก็ยังคงรอคอยอยู่นะคะ ยังไม่ได้ตัดใจนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เลิกลาแล้วแล้วตัดใจแล้วไม่คิดจะกลับไปคบกับคนเก่าแล้วเนี่ย เมย์แนะนำให้ดูเป็นดวงความรักคนโสดนะคะ ซึ่งเมย์ก็ออกให้แล้วนะในสำหรับทุกราศีสำหรับเดือนกันยายนนะ อันนี้เป็นคนที่รอนะคะ รอคอยคนเก่านะ ค่ะ วันนี้เป็นธาตุดินนะคะ เมย์ก็จะเริ่มจากมังกรนะคะ แล้วก็เป็นพฤษภ แล้วก็เป็นกันนะค่ะเริ่มคำทำนายของราศีมังกรนะคะ ก็ energy ของคุณมังกรนะคะ ถึงแม้ว่า คุณจะยัง มีความหวังมีความรอ คนรักเก่านะ เพื่อที่จะอาจจะมาเคลียร์กัน อาจจะยังไม่ได้เคลียร์กัน หรือว่าอาจจะอยากที่จะ กลับไปคบกัน นะคะ ก็ตามนะ แต่ว่าณตอนนี้ณจุดนี้ตัวคุณเนี่ย ก็ได้ตัดสินใจการเลิกลาครั้งนี้คุณเองก็ได้ตัดสินใจที่จะเลิกเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนที่ว่า เทเราฝ่ายเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย คือตัวคุณอะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นฝ่ายบอกเลิกอะ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณเองก็รู้ คุณเองก็ร่วมตัดสินใจเหมือนกันว่ามันคงไปไม่รอดนะ มันถึงต้องจบกันไปอะนะ แล้วมันอาจจะหมายถึงว่า ตอนนี้คุณพยายามจะตัดใจก็ได้นะ King of Swords อะถ้าคุณไม่ได้คิดและก็ตัดใจไปแล้วอะคุณอาจจะกำลังคิดตัดใจอยู่เหมือนพยายามที่จะทำใจจะตัด แต่ว่ามันยังทำไม่ได้นะคะ ก็คือ คุณยังไงในก้นบึ้งหัวใจอ่ะคุณก็ยังอยากที่จะ ให้เขากลับมา เพื่อที่จะมาพูดคุยหรือว่าเพื่อที่จะมาคบกันใหม่เนี่ย อันนี้แล้วแต่ท่านนะ แล้วแต่คุณมังกรแต่ละท่าน แต่ว่าณตอนนี้คุณก็ยัง มีความอยากที่จะได้พบได้เจอกันอีก แต่ว่ามันยังไม่ใช่ว่า เดี๋ยวนี้อ่ะนะ คือหลาย ๆ ท่านเนี่ย ลึกๆในใจอยากกลับมาเจออยากมาพบ แต่ในตอนนี้ก็มี energy ของ การอยากตัดใจด้วยนะ คือจบก็จบอะประมาณเนี้ยนะคะ มันอาจจะซับซ้อนนิดนึงเวลาที่อ่านไพ่เกี่ยวกับการรอรักเก่านะ เพราะว่าเราจะมีความรู้สึกสับสนในตัวเราอะเนาะว่า เดี๋ยวเราก็ทำใจได้ว่าเราอยู่คนเดียวดีกว่า เดี๋ยวเราก็หวนกลับไปคิดถึงเขาอีกแล้วเนี่ย มันจะประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะเข้มแข็งแล้วนะ ค่อนข้างมีความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง คือดูแลตัวเองได้พอสมควรนะคะ ไม่ได้อยู่ในสภาวะแบบเป็น The Tower หรือว่าเป็น 8 ดาบ 9 ดาบอะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะ ก็คือคุณดีแล้วนะ เข้มแข็งมากขึ้นแล้วประมาณนี้ ทีนี้ทางฝ่ายเขาสิ ฝ่ายเขานี่บาดเจ็บนะคะ ฝ่ายเขาเจ็บนะ อันเนี้ยเมย์ไม่ทราบหรอกนะว่าที่เขาเจ็บเป็นเพราะว่า เขาโดนคุณกระทำหรือว่าเขาอะแหละที่เป็นฝ่ายกระทำคุณแล้วรู้สึกสำนึกรู้สึกเจ็บปวดนะคะแต่ว่าในการที่ต้องเลิกลากันไปในครั้งนี้เนี่ยไอ้ความรักครั้งเก่าของคุณเนี่ยคนรักของคุณอะเขาบาดเจ็บนะคะเขาไม่ได้ลันลานะที่เลิกกันอะนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายผิดหรือว่าใครเป็นฝ่ายผิดก็ตามเขารู้สึกเจ็บปวด ถ้าเขาเป็นคนทำผิดเนี่ยเขาก็ยิ่งเจ็บปวดที่เขาเป็นคนทำให้ความรักครั้งนี้มันพังนะดังนั้นตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะของคนที่เหมือนกับ ผ่านความเจ็บช้ำผ่านความผิดหวังแล้วก็ยังกำลังที่จะแบบตั้งหลักขึ้นมานะคะยังเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ยังไม่ได้แบบว่ามีความสุขในชีวิตโสดหรืออะไรแบบนี้ต่อให้เขาได้ไปพบเจอคนใหม่อะตัวเขาก็ยังไม่ได้เปิดใจ 100% อะนึกออกไหมคะเขาเป็นคนที่มีแผลในใจอยู่อะนะคะ สำหรับไพ่คทาใบนี้นะ ทีนี้บทสรุปความรักตอนนี้ คือคุณสองคนนะ เป็นเพจนะคะทั้งสองใบเลยนะจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเหมือนกับว่าต่อให้เลิกกันมานานแล้วอะแต่ว่าความรู้สึกมันเหมือนยังแผลมันยังสดอยู่ในใจอะทั้งสองฝ่ายเลยอะตัวคุณก็อาจจะแบบแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นมาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บแล้วคุณเหมือนพยายามที่จะเยียวยาตัวเองให้มันเร็วที่สุดส่วนทางฝ่ายเขาก็คือ ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ก็คือไม่ว่าจะโดนคุณกระทำหรือว่าเขาก็ทำคุณเขาก็รู้สึกแย่เขายังไม่ได้หายนะคะแล้วก็ไพ่บทสรุปยังเป็นเพจก็คือความรู้สึกหนักอึ้งของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันยังเป็นแบบสดๆร้อนๆน่ะถึงแม้ว่าอาจจะเลิกกันนานแล้ว 5-6 เดือนแล้วก็ตามแต่มันก็ยังคง สภาพอยู่ในสภาวะปัจจุบันของจิตใจของทั้งสองฝ่ายอะค่ะนะทีนี้มันเป็นทั้ง Page of Cup แล้วก็ Page of Pentacles คือมันแปลว่าอะไร Page of Cup เนี่ยมันแปลว่า ความรู้สึกลึกๆในใจอะตอนนี้ทั้งสองฝ่ายยังปิดกั้นตัวเองอยู่นะยังไม่ได้ตกตะกอนทางความคิดว่าตกลงต้องการอะไรกันแน่จากความสัมพันธ์ครั้งนี้อะ คือเมย์คิดว่านะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องให้อภัยกันยังไม่ได้คิดถึงเรื่องจะกลับมาคืนดีกันคือมันยังอยู่ในสภาวะที่ยังวนลูปอยู่ในความเสียใจความผิดหวังหรือว่าการเลิกลาอยู่นะคะเนี่ยไพ่ใบเนี้ยมันยังเป็นไพ่ที่ยังไม่ใช่คนที่แบบว่ารู้ว่าตัวเองคิดอะไรต้องการอะไรอะนะแล้วก็ Page of Pentacles เนี่ยก็คือว่า จริงๆแล้วอ่ะคุณทั้งสองคนน่ะนะถึงจะเลิกกันไปแล้วแต่ว่าคุณก็รักกันนะความรักมันมีอยู่นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้ถ้าตั้งตรงมันหมายถึง ต่างฝ่ายต่างมีความรักที่แบบอยู่ในมือแล้วก็พร้อมจะหยิบยื่นให้กันแต่พอมันกลับหัวมันหมายความว่าคือคุณยังไม่ได้นำสิ่งนี้ไปใช้จริงอ่ะคุณยังไม่ได้ไปหยิบยื่นเอาสัมพันธไมตรียังไม่ได้ทักกลับไปหายังไม่ได้ไปแสดงความห่วงใยหรือว่าอะไรกันแต่ถามว่ามีไหมในใจมีค่ะไพ่ทั้งสองใบนี้มันเป็นไพ่ของแบบ คือคนที่มีอะไรดีๆต่อกันยังคิดดีต่อกันแต่ว่ายังไม่ได้ตกตะกอนทางความคิดแล้วก็ยังไม่ได้คิดที่จะแบบสื่อสารออกไปอ่ะดังนั้นตอนนี้ไม่ถึงมองว่า คนที่รอรักเก่านะคะสำหรับราศีมังกรเนี่ยทั้งคุณและเขาเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะ ให้อภัยหรือว่าจะเดินหน้าจะกลับไปพูดคุยกันหรือว่าจะแค่เป็นเพื่อนกันก็ยังไม่ได้คิดนะยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันผิดพลาดอยู่ไม่รู้แหละว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกเมย์จะไม่ตัดสินนะเมย์อ่านกรณีคนรักเก่าเนี่ยแต่ว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยยังไม่ได้หลุดพ้นออกจาก สถานการณ์ที่ว่าเลิกลากันนะคุณยังคิดไม่ตกยังไม่ได้ตกตะกอนความคิดยังไม่ได้มีการให้อภัยยังไม่ได้มีการ คิดที่จะ move on ด้วยนะทั้งสองฝ่ายแต่ตัวคุณเนี่ยจะเข้มแข็งกว่าเขาเพราะว่าคุณมี energy ของ King of Swords คุณคิดแล้วแหละว่าคือมันเลิกไปแล้วก็คือเลิกก็คือเหมือนคุณจะเริ่มแข็งแรงเริ่มทำใจขึ้นมาแต่ทางฝ่ายเขาเนี่ยยังวนเวียนอยู่กับความผิดหวังนะก็ประมาณนี้นะคะ เมย์คิดว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในบางความสัมพันธ์นะ โดยเฉพาะคนราศีธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟแต่ว่าจะเก็บความรู้สึกเมย์คิดว่าคุณน่าจะแบบเหมือนกับเวลาอกหักแล้วก็ไม่ค่อยจะแบบแสดงออกเท่าไหร่แต่คุณเก็บความรู้สึกเอาไว้มากกว่าคุณคือก็ยังคิดมากอยู่นะ ยังไม่ได้แบบว่า let go ยังไม่ได้ปลงอะไรเลยนะคะกับเรื่องราวนะ ซึ่งเมย์เองก็ไม่สามารถไปตัดสินใจแทนคุณมังกรได้นะว่าสมมุติถ้าเกิดว่ามีการติดต่อกลับมาเนี่ย ในเร็วๆนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงอะเพราะว่าตัวคุณเองยังไม่รู้เลยนะ คุณเหมือนพยายามที่จะเข้มแข็งอะค่ะแต่ว่ามันยังคิดถึงกันอยู่อะนะไพ่มันขึ้นแบบประมาณนั้น ขอไพ่คำแนะนำหนึ่งใบค่ะ แต่ในเดือนนี้นะคะเมย์คิดว่ายังไม่มีการมาเจอกันหรอกนะ Attraction Angels ก็บอกนะว่าคุณสองคนน่ะถึงจะเลิกกันนะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยหรืออาจจะถึงปัจจุบันเนี้ยคือคุณสองคนมีเคมีตรงกันน่ะคือ คุณนอกจากจะมีความรักความห่วงหาเนี่ยอย่างไพ่สองใบเนี้ย คุณเองก็เหมือนกับเป็น คนในอุดมคติอะนะคือเขาก็เป็นคนในสเปคคุณคุณก็เป็นคนในสเปคเขาอะคือคุณสองคนมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันน่ะมีความเสน่หาซึ่งกันและกันก็มันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งก็ได้ที่ทำให้มันยังไม่ได้ตัดกันขาดแล้วก็ความรู้สึกผิดหวังมันถึงยังเป็นแผลสดอยู่เพราะว่ามันเหมือนเป็นคนที่ใช่แล้วมันก็มีอันจะต้องแบบเลิกลากันไปอะค่ะประมาณนี้นะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะว่าถึงแม้ว่าในเดือนนี้มันยังไม่ได้มี energy ว่าเขาจะกลับมาเร็วนี้หรือว่าคุณจะไปหาเขาเร็วนี้แต่ว่า อย่างน้อยมันมีความห่วงใยซึ่งกันและกันยังมีความรักอยู่ลึกๆในใจแล้วก็ยังมีไพ่ของความเสน่หาอยู่เนี่ย ไม่คิดว่า ถ้าถึงช่วงเวลาที่จักรวาลเขา กำหนดเอาไว้ว่าคุณสองคนอาจจะได้กลับมาเคลียร์ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งมันก็จะต้องมีช่วงเวลาแบบนั้นนะคะดังนั้นก็ถ้าคุณยังคิดถึงเขาอยู่ก็อยากให้คุณคิดบวกเอาไว้แล้วก็สักวันหนึ่งนะ จักรวาลจะนำพาคนรักเก่าอ่ะให้มาหาคุณนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวพฤษภทุกท่านนะคะ วันนี้เมย์มาดูดวงให้นะคะ เป็นดวงคนรอรักเก่านะ ก็ราศีธาตุดินราศีที่2นะคะ เป็นพฤษภนะคะ ตอนนี้นะคะคุณพฤษภที่ ได้เลิกลากับคนรักไปแล้วนะคะ ตัวคุณมีทั้ง สุขภาพกายสุขภาพใจนะคะ แล้วก็ ความเป็นอยู่ที่ดีนะ คือ คุณได้ไพ่9เหรียญเนี่ยมันหมายถึง คนที่มีสถานะโสดที่มีความสุขในชีวิตนะคะ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยลึกๆแล้วคุณยังรอคอยรักเก่า ซึ่งในแต่ละท่านเนี่ยการรอคอยรักเก่าก็ ต่างจุดประสงค์กันไปเนาะก็อาจจะรอเพื่อมาเคลียร์ว่าเอ๊ะทำไมถึงได้เลิกลากันไปทำไมถึงได้ ไปโดยที่อาจจะไม่ได้พูดคุยถึงเหตุผล หรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะ รอให้กลับมารักกันก็ได้ อาจจะรอกันให้อภัยหรือว่าเราให้อภัยเขาให้เขากลับมาอะไรแบบนี้ แต่ว่าใน energy ของตัวคุณตอนนี้สำหรับคุณพฤษภเนี่ยคุณมีความสุขแล้ว คุณสามารถอยู่ด้วยตัวเองอะโดยที่ว่าไม่ได้ไปจมอยู่กับความทุกข์ เกี่ยวกับเรื่องของการเลิกลาแล้วนะคะ คือ energy ของคุณดีนะ ก็ คุณก็คงจะรู้ตัวแหละว่าคุณไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เศร้าหมองอีกต่อไปแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะเลิกลากับคนที่คุณรักนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะที่คุณอย่างน้อยคุณก็ได้ยืนหยัดด้วยตัวเองอยู่ด้วยตัวเองได้นะคะ ค่ะทีนี้ energy ของเขาเนี่ย ตัวเขานะคะ อยู่ในลักษณะของคนที่ยังสับสนแล้วก็ยังไม่รู้ใจตัวเองนะ ก็ ไพ่ Page of Cups เนี่ยถ้าเกิดว่ามันตั้งตรงมันแปลว่าคนที่รู้ถึงความรู้สึกลึกๆในใจตัวเอง แต่ตอนนี้คนคนนี้ แฟนเก่าคุณเนี่ยเขายังไม่รู้ว่า เขาคิดอะไรกันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ว่าเลิกลากับคุณไปอ่ะเขายังไม่ได้ตกตะกอนทางความคิดเลยว่า มันถูกแล้วหรอเขาตัดสินใจอย่างนั้นจริงๆหรอ คืออยากจะเลิกจริงหรือเปล่า หรือว่า เขาอยากเป็นโสดจริงหรือเปล่า หรือเขาอยากจะไปคบกับคนอื่นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเขายังไม่รู้เลย เขายังสับสนอยู่เลยนะ ซึ่งไพ่ใบนี้มันก็เป็นความหมายกลางๆอะนะคะว่าเราก็ไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะคิดบวกหรือลบกับเราอะแต่ว่า ก็ยังดีที่ว่ามันไม่ได้เป็นไพ่ที่แบบว่าเป็น negative ซะทีเดียวนะ มันยังกลางๆอยู่ก็คือช่วงนี้เขายังไม่ได้มีความคิดที่จะกลับมาหรือว่าจะตัดไปเลยหรอก เพราะว่าเขายังไม่รู้ จิตใต้สำนึกตัวเองเลยด้วยซ้ำนะคะ ส่วนมากเนี่ยลักษณะนี้จะเหมือนกับว่าคนที่เพิ่งเลิกลากันใหม่ๆอะนะคืออยู่ในสภาวะที่ยังสับสนอยู่นะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยลอยตัวแล้วนะคะ เพราะว่าคุณน่ะ อยู่ด้วยตัวเองได้นะ ทีนี้บทสรุปความรักนะคะคุณพฤษภ ความรักครั้งนี้ที่เลิกลากันไปอ่ะเป็นเพราะว่ามันมีการเถียงกันการฟาดฟันกันกันไม่เข้าใจกันอ่ะต่างฝ่ายต่างแรงนะหรือว่าอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่แรงมากๆอยู่ฝ่ายหนึ่งนะคะไพ่ Nine of Swords เนี่ยนะ ก็เลยทำให้มันเข้ากันไม่ได้แล้วก็ต้องเลิกกันไปอ่ะเนาะ แต่เมย์ไม่ได้เห็น energy ของ มือที่3อะไรแบบนี้นะคะคือ energy โดยรวมเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าการไม่เข้าใจกันการเถียงกันซะมากกว่านะ หรือว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เป็นคนที่มีความคิดที่แรงมันเลยทำให้เข้ากันไม่ได้แล้วก็ต้องมีอันต้องเลิกกันไปอ่ะนะต้องแยกทางกันไปทีนี้บทสรุปความรักเนี่ยคุณทั้งคู่เนี่ยก็ยังคงจะลึกๆแล้วยังคงมีความเสียดายแล้วก็เสียใจนะคะด้วยความสัมพันธ์ครั้งนี้นะณช่วงเวลานี้ที่เมย์อ่านให้อ่ะเดือนกันยายนอ่ะ ความรู้สึกถ้าถามความรู้สึกของคุณและเขาอะลึกๆแล้วก็ยังเสียดายแล้วก็เสียใจนะที่ทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันไปนะคะดังนั้นเนี่ยเมย์ก็ยังมองว่ามันก็ยังมีความหวังอยู่นะในความสัมพันธ์นะแต่ถ้าถามเมย์ว่าเขาจะติดต่อกลับมาเลยไหมในเดือนนี้อะไรเงี้ยเมย์ยังไม่เห็นนะคะว่า จะมีการเข้ามาพูดคุยกันนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมีการเข้ามาพูดคุยกันนะมันจะเป็นการเถียงกันซะมากกว่านะคะเนี่ยขี่ม้าเข้ามาแต่ถือดาบมาด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้หลีกเลี่ยงกันปะทะกันจะดีกว่าถ้าคนไหนที่เพิ่งเลิกกันแล้วก็ยังมีการส่งเทคส่งอะไรหากันอยู่เนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งปะทะกันนะคะให้ต่างฝ่ายต่างไปอยู่เงียบๆก่อนนะอันนี้กรณีที่เพิ่งเลิกเนาะแล้วคิดตกตะกอนความคิดตัวเองดีกว่าแล้วคุณเนี่ยเป็น energy ดีแล้วอ่ะคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปอ่ะนะดีแล้วให้เขาอ่ะ คิดให้ได้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่แล้วก็ที่เลิกกันอ่ะมันถูกต้องมันเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจสมประสงค์เขาจริงหรือเปล่าแล้วค่อยกลับมาคุยกันตอนใจเย็นนะคะเพราะว่า energy นะสอดเนี่ยน่าเป็นห่วงนะถ้ายังคุยกันแล้วเถียงกันนะเมย์ว่าอย่าเพิ่งคุยดีกว่าเนาะแต่อย่างน้อยคุณสองคนก็ เสียดายอะนะคะในความสัมพันธ์ก็คือมันก็มีความรักอะแหละในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความผูกพันแต่ว่ามันก็ยังมันยังแบบกลับมาคุยกันดีๆไม่ได้ตอนนี้ก็ให้เวลากันและกันไปก่อนเนาะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอไพ่คำแนะนำ1ใบค่ะ ถ้าคนเลิกกันนานแล้วเนี่ยยังไม่มี energy ของการติดต่อกลับมานะก็ ต่างฝ่ายต่างแยกกันอยู่ไปก่อนนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะ ถ้าจักรวาลเขาอยากให้เราได้เคลียร์เนี่ยเขาก็จะจัดสรรเวลามาให้เราเองแหละค่ะว่า เราจะได้เคลียร์ใจจะได้ไม่ต้องคาใจไปตลอดเนาะ สำหรับ คนที่เลิกลาไปนานแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้รอคอยไม่ได้ติดค้างอะไรกับคนรักเก่าเนี่ยเมย์แนะนำให้คุณดูดวงคนโสดสนิทนะคะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นดวงของคนที่เขายังมีอะไรคาใจแล้วก็อยากจะเคลียร์นะ ถ้าคุณแบบว่าตัดแล้วจบแล้วเสร็จเด็ดขาดแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องดูวันนี้นะคะคุณไปดู คนโสดสนิทเลยนะเมย์จะพูดถึงเรื่องของโอกาสได้เจอความรักใหม่ๆนะ ซึ่งมันจะเหมาะกับคุณมากกว่านะคะ คนเราทุกคนเนี่ยถึงแม้จะราศีเดียวกันแต่ว่าความในใจอ่ะมันไม่เหมือนกันเนาะความคิดสถานการณ์ต่างๆดังนั้นเนี่ยเมย์ถึงได้พยายามจะอ่านดวงให้มันครบรอบด้านเพื่อทุกๆคนจริงๆถึงแม้ว่าเมย์จะต้องทำคลิปเยอะมากแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะมันก็เป็นงานอดิเรกของเมย์อยู่แล้วนะ Heart to heart conversation คุณรอคอยค่ะคุณรอคอยการที่จะได้เคลียร์ได้คุยนะ ซึ่งตอนเนี้ย มันยังมาไม่ถึงอะนะมันยังไม่มี energy ของการได้มาพบมาคุยแล้วก็มาคุยกันดีๆมันมีแต่ว่าถ้าคุยกันตอนนี้มันจะเถียงกันมากกว่า ซึ่งเมย์ก็แนะนำให้อย่าเพิ่งคุยแต่ว่าคุณสองคนน่ะ เดี๋ยวจะได้มีโอกาสได้คุยกันดีๆนะคะก็รอช่วงเวลานั้นดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันอีก ในเดือนหน้านะคะว่า energy มันเอื้อหรือยังสมมติถ้าเกิดว่าคุณได้ energy ดีๆเนี่ยเมย์ก็จะแนะนำให้คุณติดต่อเขากลับไปแล้วก็ถ้าคุณอยากเคลียร์ก็ให้คุณเคลียร์แล้วก็ คุยกันดีๆแต่ช่วงนี้ถ้าคุยกันแล้วเนี่ยเมย์คิดว่า มันจะเถียงกันมากกว่าแล้วมันจะทำให้ยิ่งเสียใจอะค่ะนะคือต่างคนต่างร้อนอยู่นะช่วงนี้นะคะราหูก็ย้ายด้วยเนาะประมาณนี้นะคะคุณพฤษภแต่ก็ยังมีความหวังนะคะที่จะได้พูดคุยกันนะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณกันวันนี้เมเม่อ่านดวง คนรอรักเก่านะคะก็คือคนที่เลิกลากับคนรักไปแล้วแต่ว่ายังมีอะไรที่คาใจอยู่แล้วคุณอยากจะเคลียร์กับเขาอยู่นะคะก็คือ ก็เหมือนสถานะคนโสดแหละแต่เป็นคนโสดที่รอคนรักเก่ากลับมานะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณกันท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วคุณเป็นคนโสดที่ไม่ได้รอรักเก่าไม่อยากเจอแล้วคนรักเก่าเนี่ยให้คุณดูคลิปคนโสดสนิทนะคะเพราะว่าคลิปนี้จะไม่เหมาะกับคุณนะ เฉพาะคนที่ยังอยากเคลียร์อยากคุยอยากกลับไปรักกับคนเก่านะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเมย์จะเริ่มทำนายเลยนะ ตอนนี้คุณกันเนี่ยคุณ เหมือนกับว่าตัวคุณ เหมือนคิดตกตะกอนความคิดทุกอย่างแล้วแล้วก็อาจจะมีการให้อภัยตัวเองแล้วก็ให้อภัยเขาแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรในแง่ลบเกี่ยวกับความสัมพันธ์แล้วอะค่ะคุณกลับมี energy ของ Two of Cups อะ energy ของการเป็นคนรักอยากจะให้ความรักนะคือคุณอยากที่จะให้ความรักกับคนรักเก่าคุณคุณอยากกลับมาคืนดีอะว่างั้นเถอะนะEnergy Two of Cups นี่คือชัดเจนมากนะคะว่า คุณอยากกลับไปรักกับเขาแล้วอะตอนนี้นะ แต่ทางตัวเขาอะนะคะ เขาตอนนี้เขามี energy ของ King of Wands นะแล้วก็ energy ของไพ่หกดาบกลับหัวนะคะคือเมย์คิดว่าตอนนี้ คนรักเก่าของคุณกันนะคะเขา เขายังไม่ได้ปลงตกเหมือนคุณไงเมย์คิดว่าเขาอาจจะยังโกรธยังงอนยังมีความแบบว่าไม่พอใจอะค่ะในตัวของคุณในความสัมพันธ์อยู่อะนะไม่ว่าคุณจะเลิกกันด้วยสาเหตุอะไรเมย์จะไม่ก้าวล่วงเนาะแต่ว่าตอนนี้ทางฝ่ายนั้นอะเขายังไม่ได้ ตกตะกอนความคิดเท่าคุณเนี่ยว่าอยากกลับมาคืนดีตอนนี้เขายังดื้อดึงอยู่เขายังอยากจะไปทำอะไร ใช้ชีวิตโสดของเขาอยู่อะนะถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้มี energy move on นะคะ6ดาบกลับหัวนี่มันแปลว่าไม่ได้อยากจะไปต่อไม่ได้อยากจะไปมีความสัมพันธ์อะไรกับใครแล้วก็ยังไม่ได้อยากจะไปต่อกับคุณด้วยตอนนี้คือเขายังอยากที่จะใช้ชีวิตโสดอยากจะอยู่นิ่งๆนะ คือโสดในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้เดทใครเลยนะเขาอาจจะเดทแต่ว่าเขาไม่ได้แบบว่าไปเป็นคู่ใครอะนะก็คือเขายังใช้ชีวิตของ ตัวเองอะอยู่กับตัวเองอะนะคะแบบเต็มที่เขาเหมือนอยากให้เวลากับตัวเองนะในช่วงของการที่ว่าเพิ่งเลิกกับคุณเนี่ยนะยังไม่ได้อยากที่จะ ไปต่อกับใครหรือว่าไปต่อกับคุณก็ยังนะ โอเคทีนี้ไพ่บทสรุปอะ มันเป็น Page of Pentacles กลับหัวเนี่ยมันก็คือเกี่ยวเนื่องกันกับ ความรู้สึกของเขาซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้อยากหยิบยื่นความรักอะค่ะ ยังไม่อยากได้ความรักแล้วก็ยังไม่อยากหยิบยื่นความรักให้คุณด้วยคือเขาเหมือนกับเอาพูดง่ายๆก็คือยังโกรธยังงอนยังอยู่ในสภาวะที่ยังไม่อยากคืนดีอะนะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ได้มีความคิดไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับคุณนะ แค่ว่าณตอนนี้ที่เมย์เปิดไพ่ให้อ่ะคนรักเก่าของคุณกันน่ะยังไม่ได้คิดที่จะกลับมาเท่านั้นเองนะคะอันนี้เมย์จะไม่ไปฟันธงว่าเขาไม่ได้คิดจะกลับหรืออะไรนะแต่ว่าณตอนนี้มันยังไม่ใช่ช่วงเวลานะแต่ว่ามันมีไพ่ดีๆใบหนึ่งที่เมย์อธิษฐานนะคะขอจักรวาลว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงนะในอนาคตคุณกันน่ะจะสมหวังไหมไพ่ The Sun ออกมานะคะซึ่งก็คือจักรวาลก็อยากให้คุณสบายใจนะว่าอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีความสุขคุณจะมีความสดใสในชีวิตนะ แต่เมย์มีความเชื่อลึกๆว่าทางฝ่ายเนี้ย ก็คงจะให้โอกาส คุณทั้งสองคนเนี่ยได้เคลียร์กันน่ะแหละก็คือ เดี๋ยวเขาก็คงจะ let go แล้วก็ทำใจได้แล้วก็กลับมา ให้โอกาสซึ่งกันและกันได้เคลียร์อย่างน้อยคือได้เคลียร์นะอันนี้จะไม่บอกนะคะว่าจะได้กลับไปเป็นคนรักกันหรือเปล่าเพราะมันไม่ได้มีไพ่ The Lover สีคทา Ten of Cups อะไรอย่างนี้ตรงนี้นะคะดังนั้นเนี่ยไพ่ The Sun ซึ่งเป็นไพ่ happiness ไพ่แห่งความสุขเมย์คิดว่ามันน่าจะเป็นการได้สมหวังของคุณอย่างหนึ่งก็คือได้กลับมาเคลียร์กับเขาได้คุยกับเขามันไม่ต้องคาใจอะนะแต่มันจะเป็นเรื่องของอนาคตนะ1เดือน2เดือน3เดือนประมาณนี้นะคะแต่อย่างน้อยคุณสบายใจได้ว่าคุณจะมีความสุขคุณจะไม่จมทุกข์คุณจะไม่ได้แบบคิดมากนะในความสัมพันธ์นะโอเคค่ะก็เดี๋ยวขอ ไพ่คำแนะนำ1ใบนะคะ Flirt Calling in your soulmate นะคะ past life relationship มาเลย 3 ใบนะ ก็ เหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ยนะคะ มีความผูกพันกันเป็นคู่ในอดีตชาตินะคะ past life relationship นะ มี energy ของ calling your soulmate ด้วย ซึ่งมันหมายถึงว่า เหมือนจักรวาลอยากให้คุณกันน่ะทำอย่างที่คุณทำตอนนี้แหละ คือคิดถึงคนรักของคุณน่ะ soulmate ของคุณน่ะ ในทางบวก ในทาง positive มันก็จะทำให้เขาเนี่ย คิดที่จะกลับมาให้อภัยซึ่งกันและกันอาจจะถ้าเขาเป็นคนฝ่ายผิดเนี่ยเขาอาจจะสำนึกแล้วก็กลับมานะคะ ให้คุณได้ให้อภัยเขาอะไรอย่างเงี้ย คือกลับมาตายรังว่าอันเถอะก็เพราะว่าคุณสองคนมันมี energy ของ คนรักในอดีตชาติอะเนาะแล้วก็ ตอนเนี้ยตัวคุณกันเองอะคุณพร้อมแล้วพร้อมเหลือเกินที่จะให้ความรักกับเขานะคะ energy flirt ขึ้นมาเนี่ยคือว่าถ้าเขากลับมานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามคุณก็พร้อมที่จะ ให้ความรักความหวังดีกับเขาเหมือนเดิมนะคะ เหมือนคนที่เพิ่งจีบกันใหม่ๆอะ energy flirt นะก็ให้สบายใจนะคะว่ายังไงเนี่ย The Sun ขึ้นมาแล้ว อนาคตความรักของคุณมันจะสดใส ถ้าไม่ได้ไปต่อกับคนรักในอดีตชาติของคุณเนี่ย ก็คือคุณได้เคลียร์กันแล้วก็จะได้จบกรรมซึ่งกันและกัน แล้วคุณก็จะมีความสุขก็จะ move on มี energy ดีๆ อย่าง Two of Cups ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ ในชาตินี้ยังไงคุณก็มีเนื้อคู่เป็นของคุณนะคะ คุณไม่ต้องคิดมากนะคุณกันนะ ก็ใช้ชีวิตของเราไปแบบมีความสุข แล้วก็คิดบวกแบบนี้ดีแล้วนะคะ เนี่ยมี energy calling your soulmate ถ้าเกิดว่า soulmate เก่าเนี่ยคู่ในอดีตชาติเนี่ยมันไปกันไม่รอดในชาตินี้อาจจะได้เคลียร์กัน แล้วก็คุณอาจจะได้เจอกับเนื้อคู่ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆในชาติปัจจุบันนี้ก็ได้นะ ยังไงก็คือชีวิตที่มีความสุขนะคะ happiness นะ The Sun ขึ้นแล้วนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะคุณกัน สำหรับเดือนนี้ก็จบคำทำนายนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณกันยังรอรักเก่าอยู่ก็เดือนหน้าก็กลับมาดูคลิปของเมย์ได้นะคะ ก็เป็นคลิป คนรอรักเก่าของเดือนตุลาคมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้เคลียร์ได้คุยแล้ว คุณก็สามารถที่จะกลับไปดู คลิปดวงความรักทั่วไปได้นะคะ ที่เมย์ทำนายให้ทุกเดือนอยู่แล้วเนาะก็เป็นคลิปคนโสดมีประเด็นกับคลิป คนมีคู่นะคะ ก็คือกลับไปดูแบบดวงปกติธรรมดาได้นะ อันนี้เมย์ทำให้พิเศษจริงๆนะคะสำหรับคนที่ยังมีปัญหาคาใจยังรอรักเก่า ซึ่งเมย์คิดว่าจำนวนผู้ชมเนี่ยคงจะไม่ได้มีจำนวนมากเท่ากับคลิปอื่นๆนะคะ ก็เหมือนดวงความรักคนโสดอ่ะผู้ที่รับชมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ซึ่งเมย์ก็คิดว่ามันก็ดีนะ เพราะว่าคนโสดน้อย คือทุกๆคนก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวย มีคนรัก มีคนคุยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีแล้วนะคะ เมย์ก็ไม่ได้หวังแบบยอดวิวอย่างเงี้ยนะ เมย์อยากให้คนไปชม คนโสดมีประเด็นกับคน มีคู่มากกว่านะ เพราะมันจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่าใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณมีความรักเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ